DIY พับปืนกระดาษเวอร์ชั่นสอง ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป
สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับ วันนี้พี่แมนมีปืนกระดาษเวอร์ชั่นที่สองมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยง่ายมาก ขั้นตอนมีไม่เยอะเลยครับ โอเค เป็นแบบนี้นะครับผม นี่จะเป็นปืนกระดาษนะครับ แบบนี้เลย โอเคสำหรับขั้นตอนวิธีการทำไปรับชมกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมกระดาษมาสองแผ่นเนาะปึ๊บ กระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็พับแบบนี้นะครับ พับครึ่งของกระดาษ เอ สี่ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็รีด จากนั้นก็เปิดออกนะครับ แล้วก็พับลงมานะครับ เข้ากึ่งกลางนะครับ ที่เราพับไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รีดนะครับ จากนั้นก็พับตรงส่วนล่างเหมือนกันเลย โอเค ปึ๊บ แล้วก็รีด โอเค เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็พับเข้าเก็บกึ่งเข้ากึ่งกลางแบบนี้นะครับ พับจะบนจะล่างก่อนก็ได้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็รีดให้เรียบนะครับ จากนั้นก็ด้านบนเหมือนกันนะ ปึ๊บ โอเค จากนั้นเราก็พับเข้ามานะครับ เข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็รีด นี่ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดสองอันนะครับ นี่ แล้วก็พับเข้ากึ่งกลางนะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เมื่อเราวัดกึ่งกลางเสร็จแล้วเราก็กดตัวด้านซ้ายด้านนี้เนาะ โอเค เราจะทำแบบนี้สองอันนะครับผม นี่นะครับ เราก็ได้สองอันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ นี่ก็ตั้งฉากหนึ่งอันนะครับ นี่เอาหัวแบบนี้ขึ้นนะครับ เอาหัวฝั่งนี้ขึ้น หรือว่าจะหัวฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่หัวฝั่งนี้มันจะสวยงามกว่านะครับ นี่กระบอกอันนี้ปลายปืนนะ จากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็วางตัวอีกอันนึงนะครับ กระดาษอีกอันนึง แล้วก็วัดนะครับ นี่ให้มันเหลือลงมาหน่อยนะครับ ให้มันเหลือตรงส่วนนี้หน่อยนึง แล้วก็พับลงนะครับ นี่พับลงแบบนี้นะครับปึ๊บ แหนแนวเฉียงออกมาแบบนี้นะครับผม ส่วนด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายก็วัดให้เท่าระยะอันนี้นะ ปึ๊บ โอเค เมื่อเราวัดเท่าแล้วเราก็กดตรงส่วนปลายหัวได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราให้ทำการพับเข้านะครับ พับเข้าคืนนะครับ ปึ๊บ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นอยู่เนาะ ปึ๊บ โอเค จากนั้นขั้นต่อมาเราก็ทำการสอดใส่ปลายปืนได้เลยครับผม นี่ ขั้นตอนนี้สอดยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะติดนิดนึงนะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ก็กระทุ้งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยมันจะติดนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่โผล่มาแล้ว โอเค จากนั้นเราก็ดันให้สุดเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็จะเข้าล็อกเต็มที่นะครับ นี่ ก็จะได้เสร็จแล้วครับ เนี่ย ปืนกระดาษเวอร์ชันที่สองนะครับ ที่พี่แมนสอนไปนะครับผม เรียบร้อยครับ สามารถลองไปพับเล่นกันดูได้นะครับ นี่ปืนกระดาษนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลย ขอบคุณครับ
ครับ รับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ